สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันเช่นเคย เนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาในเรื่องหนึ่งในประชาคมนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีค่ะ เด็กๆไปอ่านให้เรียบร้อยนะคะ อ่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำทักษะภาษากันต่อเลยนะคะ ซึ่งเด็กๆต้องเปิดนะคะ ไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ในทักษะภาษาค่ะ อ่า เปิดมาแล้วเราก็จะเจอแบบฝึกหัดที่ สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆต้องอ่านหนังสือก่อนนะ ไปอ่านก่อนนะคะ อ่า อย่าแบบ อย่าโกหกตัวเองนะ เรารู้ตัวเราดีว่าเราอ่านหรือยังไม่ได้อ่านนะคะ ฉะนั้นต้องไปอ่านเพื่อความเข้าใจในการทำแบบฝึกหัดให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ ประชาคมอาเซียนคืออะไร มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งอย่างไร ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาคำตอบยาวนะคะ ฉะนั้นเขียนตัวเล็กๆเท่าที่จะทำได้เนาะ อ่ะ อาเซียนก็คือกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มารวมกันมีทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย บรูไนดารุสลาม เวียดนาม ลาว พม่า แล้วก็กัมพูชาค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งก็คือ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี การบริหาร ส่งเสริมสันติภาพความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศค่ะ ทันไหมคะ เขียนให้ทันนะคะ ต่อไปในข้อที่สองค่ะ เหตุผลสำคัญอะไรที่ตะวันและดลได้รับเลือกเป็นนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ แสดงความคิดเห็นประกอบค่ะ เหตุผลที่ทำให้ตะวันและดลได้รับเลือกเป็นนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยนก็คือทั้งสองคนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ดีนะคะ เห็นด้วยไหมคะ เป็นครูครูเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันทั่วโลกใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ตะวันและดลก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ ตะวันสนใจเลือกไปประเทศอินโดนีเซียเพราะเหตุใดคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ตะวันสนใจค่ะ แล้วก็อินโดนีเซียยังเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียนด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ จากเรื่องที่อ่านนักเรียนประทับใจวัฒนธรรมอะไรบ้างของประเทศนี้ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวนะคะ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างก็จะมีความประทับใจในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะ บ้านที่ไม่นิยมเปิดหน้าต่าง เห็นไหมวัฒนธรรมของเขา ของคนไทยนี่ต้องเปิดนะคะ เพื่อระบายอากาศ คำว่าที่มีไม้เอกด้วยนะคะ ต่อไปหน้าถัดไปค่ะ ข้อที่ห้า เพราะเหตุใดเมื่อเข้าในบ้านของคนอินโดนีเซีย จึงรู้สึกค่อนข้างอึดอัดและอบอ้าว เพราะคนอินโดนีเซียเขาไม่นิยมเปิดหน้าต่างค่ะ เนื่อง คำว่าเนื่องมีไม้เอกด้วยนะคะ เนื่องจากกลัวลม เชื่อกันว่าลมคือพาหะนำโรค จะทำให้ไม่สบายได้ง่ายนั่นเองค่ะ เขาก็เลยจะไม่ค่อยชอบเปิดกันนะคะ แล้วก็บ้านก็อับอบอ้าวนะคะนั่นเอง ข้อที่หกนะคะ สิ่งสำคัญใดบ้างที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์กันมายาวนาน ก็เพราะว่าที่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ มีช้างสำริดตัวหนึ่งยืนอยู่บนแท่นนะคะ มีจารึกภาษาไทยไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ห้า ได้ทรงพระราชทานให้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ โลกไม่มีพรมแดนหมายความว่าอย่างไร หรือที่เราเคยได้ยินก็โลกไร้พรมแดนใช่ไหม ก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารแบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ สามารถติดต่อกันได้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็ตลอดเวลาด้วยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ไม่เห็นจะต้องไปสนใจภาษาใคร นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร เขียนเหตุผลประกอบมาค่ะคิดเห็นได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องลอกของคุณครูเนาะ สำหรับครูครูไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้นะคะ เพราะว่าหากเราไม่รู้ภาษาอื่น คำว่าอื่นมีไม่เอกนะคะ เราจะไม่สามารถติดต่อกับประเทศอื่นได้ แต่หากเรารู้หลายภาษาก็จะทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสื่อสารในเรื่องของการติดต่อค้าขายนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนั่นเองค่ะ ไปต่อหน้าถัดไปเลยนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ วาดภาพระบายสีและอธิบายสัญลักษณ์ของอาเซียน มีภาพประกอบอยู่ในหนังสือเด็กๆสามารถวาดภาพตามแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ทีนี้มาอธิบายนะคะ อธิบายได้ว่าต้นข้าวสีเหลือง สิบ ต้นมัดรวมกันไว้ หมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เด็กๆอย่าลืมวาดภาพระบายสีด้วยนะคะ ให้สวยงามเลย ข้อที่สิบค่ะ หากนักเรียนได้รับคัดเลือกในโครงการแลกเปลี่ยน นักเรียนกับประเทศต่างๆ สำนวนต่อไปนี้เหมาะจะเป็นสำนวนเตือนใจเพราะเหตุใด สำนวนแรกนะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เพราะว่าเมื่อคำว่าเมื่อมีไม่เอกนะคะ เมื่ออยู่ในประเทศใดเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรือวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ ต่อไปค่ะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะคะ เพราะว่าเมื่อคำว่าเมื่อมีไม่เอกนะคะ เมื่ออยู่บ้านคนอื่น อื่นก็มีไม่เอก อย่าเกลียดค้าน ถ้าหากมีสิ่งใด สิ่งมีไม่เอกนะคะ สระอิแล้วก็ไม่เอก หากมีสิ่งใดพอจะช่วยได้ก็ควรช่วยทำ อย่านิ่งเฉยค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอก เพราะว่าหากมีเรื่อง คำว่าเรื่องมีไม่เอกนะคะ ไม่สบายใจต้องอดทน ไม่แสดงกิริยาอาการว่าไม่พอใจจงยิ้มสู้เข้าไว้นะคะ ยิ้มมีไม่โทด้วย ต่อไปนะคะ สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนะคะ เพราะว่าต้องระมัดระวังการใช้คำพูดให้เหมาะสมกับบุคคล โอกาสสถานที่ คำว่าที่มีไม่เอกนะคะ และคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดนั่นเองค่ะ และสำนวนสุดท้ายนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ก็เพราะว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อย่าไว้ใจคนอื่นเกินไป คำว่าอื่นมีไม่เอกนะคะ อย่าเชื่อ คำว่าเชื่อมีไม่เอก อย่าเชื่อคนง่าย อาจจะมีภัยนั่นเองค่ะ อ่าโอเคเด็กๆทำนะคะสามหน้าเลยนะคะ วันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพลงในอัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ